ทุกคนรู้จัก Roblox ไหมครับ ยังไงทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเกมที่ดังมาก ดังถึงขั้นที่ว่าจนมันเป็นเรื่องปกติเลยอะยังไงคุณก็คงเห็นคลิปพวกนี้ผ่านๆตามมาบ้างเกี่ยวกับ Roblox และใช่ครับ คุณมาอยู่กับประวัติเกม Roblox นั่นเองนะครับผม ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ย คนที่มีชื่อว่าเดวิดบาซากี้นะฮะ กับอีริคแคสเซิลนะครับผมนะ ทั้งสองคนนี้เนี่ย ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องทำซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Interactive Physical นะครับผม ซึ่งแอปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับฟิสิกส์เลยนะฮะ ก็คือคุณสามารถทำอะไรก็ได้ให้มันชนกันระเบิดอันนั้นนะฮะ แล้วก็ที่มันเกี่ยวกับฟิสิกส์นะฮะ คือถ้าคุณอยากรู้ฟิสิกส์เนี่ยคุณก็แค่เข้ามาในเข้ามาเล่นในนี้นะฮะ เวลาผ่านไปนะฮะ ทั้งสองก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Dynabox นะครับผมนะ ในปี สองพันห้า นะครับผมนะ แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น Roblox อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่า Roblox แปลว่าอะไร ไม่ใช่ย่อมาจากอะไรนั่นแหละ ก็คือ robot มาบวกกับบล็อกนะฮะ ทีนี้ก็คูณนะครับผมนะ ก็ได้ Roblox นะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นในทุกวันนี้นะครับผมนะ และมันก็กลายมาเป็นเกมนะครับผมนะ แต่ว่าช่วงแรกก็ยังไม่มี skin หรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามีหน่วยเงินชื่อว่า Roblox Point นะครับ ต่อมาในปี สองพันหก ถึง สองพันสิบหก เนี่ย อันนี้เริ่มมีการเพิ่ม skin เข้ามาแล้ว ถือว่าแบบใช้ได้นะฮะ แล้วก็มีการเพิ่ม map เข้ามาด้วยนะฮะ map ที่ว่าก็คือที่มันดังๆเนี่ยก็จะมี Natural Disaster กับ Work at Pizza Place นะฮะ และก็มีหน่วยเงินใหม่นะฮะ Tix นะฮะ แล้วก็ Robux นะครับผมนะ มีข่าวดีก็ต้องมีข่าวร้ายนะฮะ ก็คือ Eric Cassel นะ ได้จากไปในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสาม นะ เนื่องจากเขาเป็นมะเร็งนะครับผมนะ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ นะฮะ อันนี้คือยุคทองของ Roblox แล้ว ก็คือแบบทุกคนรู้จักนะ เพราะมันเป็นช่วงโควิดนะ และทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะฮะ แล้วใน Roblox อันนี้เนี่ยก็จะมี map มากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Bloxburg Adopt Me Brookhaven Pet Simulator แล้วก็ Jailbreak นะครับผม ในปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ หรือว่าปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ก็คือยังดังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่จะมี Forsaken Blox Fruits Dandy World หรือว่าอะไรอีกมากมายนะฮะ แล้วก็มี skin ที่หลากหลายนะ แล้วก็ดีขึ้นนะฮะ ก็คือจบคลิปแล้วแวะตรงไหนก็ขออภัยแล้วกันเนาะ เออ จบแล้ว